ท่านต่อไปนะครับจากเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอหาดใหญ่นะครับโดยคุณกุสุมาณรงค์รัตน์นะครับเป็นตัวแทนเครือข่ายนะครับ ซึ่งคุณกุสุมาณรงค์รัตน์เองนะครับก็มีอาชีพเป็นนางแบบอาชีพเลยนะครับวันนี้
สวยงามมากค่ะ คุณกุสุมาณรงรัตน์ค่ะ มาในชุดราตรีผ้าบาเตะออกแบบและตัดเย็บโดยร้านทีบีหาดใหญ่ค่ะ
นะครับถือว่าโชคดีมากนะครับวันนี้เรามีนางแบบอาชีพนะครับมาร่วมสวมใส่ในเรื่องของผ้าไทยผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับมาเดินแบบนะครับ
นางแบบคนสวยของเรานะคะ มาในนามเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอหาดใหญ่ค่ะ
นะครับสวยงามมากจริงๆเลยนะครับ